ท่านผู้ชมครับเช้าวันนี้เป็นเช้าวันที่ 12 เมษายนนะครับ เวลาที่นี่ 7 โมงนะครับ ที่กรุงเทพก็เที่ยง เราอยู่ที่สถานีรถไฟของซูริกแล้วนะครับ รถไฟที่เรานั่งวันนี้ไปมิวนิกนะครับ ประตู 34 นี่คือสภาพสถานีรถไฟของไม่ใช่ซูริกนะซูริกอย่างนี้เป็นเช้าสดใสอยู่นะครับ หมายกฎการของเราวันนี้เราต้องนั่งรถไฟเที่ยว 7:33 น.ด้วยรถไฟตู้ที่ 2 เป็นชั้น First Class นะครับ เพื่อเดินทางไปเยอรมันนะครับ ไปเมืองมิวนิกเยอรมันเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอถ่ายก่อนนี่คือเวน่าสถานีรถไฟนะครับเนี่ยผู้คนก็ออกมากันเยอะแยะ จะให้ท่านดู schedule ของตารางรถไฟนะครับ ที่เป็นบอร์ดใหญ่อยู่หน้าสถานีรถไฟ ที่เราจะไปวันนี้คือเที่ยว 7:33 น.นะอันนี้ยังไม่ปรากฏ 7:33 น.รถไฟ EC นะครับ เดินทางจากเนี่ยเราน่าจะไป 733 นะครับ มันไปถึงมิลานโนเลยนะครับ ตอนนี้ 7 โมงมันเขียนไหมขบวน EC ป่ะ
ไม่เขียน
มีเจ้าหน้าที่ให้ถามไหม
แพลตฟอร์ม
แพลตฟอร์มเท่าไหร่นะถามเขาอันนี้เขาไปถามไม่ถาม information มั้งมันก็ไม่รู้เรื่อง
EC 97 อ่ะ EC 97
ฮะ
เนี่ย
ไหนอะมันเขียน97อ่ะมันไม่เขียนเนี่ย
ใน EC CE EC 97
ไม่มีเลย
คุณก็เข้าไปถามไอ้ตรง